สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเป็นตะกินบ่ครับเมนูนี้ครับเมนูรังสรรค์ง่ายๆเร่งด่วนครับมาเบิ่งกันครับเฮ็ดจังใดครับตอนแรกผมเตียวปลาหมึกแช่น้ำอยู่ประมาณจักห้านาทีแหละครับเนาะแช่ไว้เลยครับถ้าผมใส่ไข่หน่วยหนึ่งเด้อครับเด้อไข่ไก่ครับอ่านไผที่ใส่สองหน่วยก็ได้ครับแล้วแต่ความชอบเนาะครับเนาะผมที่ใส่ใส่ซอสครับ อ่าซีอิ๊วขาวครับซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับนี่แหละครับคนให้เข้ากันกับไข่เลยครับเนาะแล้วก็ผมที่นำปลาหมึก <laughs> นำปลาหมึกลงมาชุบไข่ครับนี่ครับนี่ เพื่อที่จะทอดครับ ชุบ ถ้าสองหน่วยก็ได้ครับไข่ครับแล้วแต่ความต้องการเนาะครับเนาะแล้วแต่ความชอบของเฮาเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ แล้วก็มามามาพักไว้ครับเนาะนี่ชุบไข่มาพักไว้ครับ หรือเฮาที่ไปตักไข่ลงกับตอนปลาหมึกลงพร้อมกันในกระทะก็ได้ครับแล้วแต่ความถนัดเนาะครับเนาะอ่าก็ดีใส่แค่ ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวเนาะครับเนาะ ซอสซีอิ๊วขาวอย่างเดียวเพราะว่าอ่าเฮาตัวปลาหมึกนี่ก็สิมีความนัวหรือว่ามีความออกรสชาติของเข้มๆจังหน่อยครับใส่น้ำมันพืชครับมื้อนี้ครับน้ำมันหมูหมด <laughs> น้ำมันพืชบ่หลายครับเพราะว่าผมสิใส่ไฟแบบ อ่อนๆไปหากลางๆจังหน่อยครับนี่ครับประมาณนี้ครับแล้วเอาลงทอดครับปลาหมึก ปลาหมึกชุบไข่ทอดนะครับเนาะนี่ทอดลักษณะนี้ครับบ่บ่ใส่ไฟแห้งครับแต่ใส่ไฟแห้งผมย่านปลาหมึกไหม้ ไข่สิไหม้ประมาณนี้นะครับเนาะ อ่าเพื่อบ่ให้ปลาหมึกไหม้หรือว่าบ่บ่ให้ปลาหมึกกรอบถ้ากรอบเกินไปปลาหมึกอาจสิ ขมนะครับเนาะใส่ไฟประมาณซ้ำนี้ครับถ้าสุกแล้วผมก็สิพักไว้ประมาณนี้ครับพักไว้ก่อนนี่ครับนี่แล้วก็เอาชุดต่อไปลงค่อยๆทอด ครับค่อยๆทอดบ่ได้บ่ได้เร่งบ่ได้รีบครับค่อยๆทอดนี่ครับไฟอ้อแอะอ้อแอะฟดเนี่ยอันฟดๆขึ้นมาเป็นฟองนะฟองจากไข่นะครับเนาะใส่ไฟอ่อนนะครับนะแล้วก็ตักมาพักไว้ครับนี่ครับลักษณะนี้ครับ ปลาหมึกชุบไข่ทอดนะครับเนาะนี่แหละครับนี่บ่ไข่ก็จะออกเหลืองๆถ้าผู้ใดมักไข่หลายๆก็ สองหน่วยสามหน่วยก็ได้ครับแล้วแต่ความชอบเนาะครับเนาะอันนี้ อ่าผู้เฮ็ดก็เฮ็ดประมาณซ้ำนี้ครับเอาไข่ซ้ำนี้เนาะครับนี่กะทิเบิ่งน่ากินนี่ครับเนาะ เนื้อปลาหมึกหลังจากที่เราเอาแช่น้ำแล้วมาทอดจังซี่ใส่ไข่ก็สิมีความนุ่มครับเหนียวนุ่มนะครับบ่แม่นหยาบเด้ครับเหนียวนุ่มแซ่บนะครับนี่ครับ อ่าผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ เมนูนี้นี่รังสรรค์แบบในความอ่าประณีตนี่ครับ <laughs> นี่เห็นบ่ครับเป็นตากินนี่ครับสำหรับเมนูนี้ผู้ใดต้องการอยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้เลยครับเนาะครับแล้วก็ส้มตำมากับเนาะครับกินตำแตงตำส้มตำกับได้เลยครับมาครับบาดนี้ครับเนี่ยครับ แล้วแล้วก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะครับเนาะแต่กินบ่ครับผมว่าแซ่บเด้ มาครับมาปั้นข้าวเหนียวกินกับทอดปลาหมึกชุบไข่โอ้โหแซ่บหลายครับ